ตัว เสียถอดังลุย ไปไว้ไป
หลายราคา หลายราคา
ไปหนึ่ง จงจงดีสาม สองหนึ่งไป
ไป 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 อีกเบาไว้เบาไว้เบาไว้ ที่ ที่นี่เลยนะครับผมวันนี้ลุงหลอดอยู่กับไอ้ยันนะครับ ยันทองภักดีนะครับผม ที่นี่เลยนะครับผม สุดยอดนะครับผม สำหรับบั้งไฟไอ้ยันนี่หมานแล้วนะครับมื้อนี้แก้วนะครับผมนี่สวัสดีฝากพี่ฝากน้องนะครับผมสองร้อยสิบห้าคะแนนผ่านไปบ่ยังเห็นนะครับเมฆต่ำดำหนาครับฝนกำลังมานะครับบอกพี่พอกน้องว่า ฝนสิตกนะครับผมรอลุ้นกันต่อไปนะครับ สองร้อยเก้าสิบผ่านไปลมแรงเลยครับลมมานะครับฝนก็มาครับเดี๋ยวลุงหลอดไปโหลดก่อนนะกันนะครับผมเดี๋ยวติดลมนะครับผมฝนมาแล้วนะครับมาอย่างรุนแรงเลยนะครับนาสีหายนะครับลุงหลอดก็สิมาตั้งหลักอยู่แถวรถก่อนนะครับถ้าฝนตกหนักออกบ่ได้ก็สิเดี๋ยวชวดออกก่อนหมู่นะครับผม เดี๋ยวเราจะแจ้งแล้วเวลาให้ ก่อนมันสิประกาศหายหรือบ่หายนะครับสำหรับลุงหลอดบ้องฟ้ามันน่าสิหายนะครับ สามร้อยแปดสิบผ่านไปบ่ยังเห็นนะครับตอนนี้นาสิประกาศหายนะครับรอลุ้นกันต่อไปอีกจักหน่อยนะครับฝนเริ่มรินแล้วนะครับตอนนี้สี่ร้อยยี่สิบผ่านไปหายนะครับประกาศแล้วนะครับขอบคุณที่ติดตามและชมหลอด FC สวัสดีครับ